ช่วงนี้เป็นอีกช่วงที่ค่อนข้างจะงานเยอะนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยสปอนเซอร์โคตรน่ารักเลยช่วงนี้บอกเลยนะครับ งานเยอะจริงไม่มีเวลาดูแลตัวเองอีกแล้วแอดแบงค์นะครับรับคนดูแลหนึ่งอัตราทำกับข้าวเก่งๆครับข้าวแสบๆกับพ่อกับข้าวอีสานเดี๋ยวรับเลยทำกับข้าวอีสานเป็นนี่รับเลย อืมรับเลย ช่วงนี้ไม่เลือกไม่มีเวลาเลือก ก็ ผมจะมาแชร์ ของโปรดของแอดแบงค์นะครับก็คือไอ้นี่ทุกคน มันอร่อยมากมันเป็นพวกฟองเต้าหู้เห็ดหอมอะไรเงี้ยเออ เดี๋ยวให้ดูนะครับตอนเสร็จแล้วเป็นยังไง หลังจากเสร็จแล้วสภาพก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมทุกคนนี่ต้มเปื่อยๆเลยสิบห้านาทีแซ่บได้ หลังๆมามันก็ต้องกินอะไรที่มันสุขภาพอะเนาะมีอย่างเดียวที่มันไม่สุขภาพก็ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นน่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะทุกคนหิวจริงดูไอร้อนขึ้นเลยฟองเต้าหู้ทุกคนเด็ดๆ อืม